ไมค์พิรัชต์เศร้าอีกรอบ ติดต่อลูกชายได้แค่อาทิตย์แรก ตอนนี้เงียบหายครึ่งเดือนแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้ครับไมค์พิรัชต์ นิธิไพศาลกุลกับลูกชายสุดเลิฟ อย่างน้องแม็กซ์เวลล์นั้นครับได้กลับมาเจอกัน หลังผ่านเรื่องราวศึกแย่งลูกกับอดีตภรรยาอย่างซาร่า คาซิงกินี ด้านไมค์เองนะครับก็ได้โพสต์ภาพน่ารัก ระหว่างทำกิจกรรมร่วมกันกับลูกชาย ให้แฟนๆได้เห็นและยิ้มตาม รวมทั้งยังได้ซื้อนาฬิกาให้ลูกชายเอาไว้ โทรติดต่อหากันในเวลาที่คิดถึงกัน ซึ่งลูกชายสุดที่รักนั้นครับก็ได้โทรหาคุณพ่อทุกๆห้านาที ทำเอาพ่อไมค์นะครับมีความสุขไม่น้อย ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ครับก็ทำให้หลายคนนึกว่าทุกอย่างนะครับจะลงเอยแบบ happy ending ไปซะแล้ว แต่ที่ไหนได้ครับกลับไม่เป็นอย่างที่คิด พอล่าสุดนั้นใน ไอ จี ของไมค์พิรัชต์นั้นครับได้เล่นถามตอบกับแฟนๆของตัวเอง และมีคำถามหนึ่งถามว่าตั้งแต่ให้นาฬิกาพี่แม็กไปได้คุยกับพี่แม็กบ่อยขึ้นไหมคะ ซึ่งงานนี้หนุ่มไมค์พิรัชต์นั้นครับก็ได้ตอบคำถามดังกล่าวว่า ได้แค่อาทิตย์แรกครับ แต่ตอนนี้ติดต่อไม่ได้มาเกือบครึ่งเดือนแล้ว คิดถึงพี่แม็ก พร้อมกับอิโมจิรูปเศร้าเสียใจ เอางานนี้ครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอีก ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไป หาก super star dara ครับได้ความคืบหน้าอย่างไร จะรีบมารายงานให้คุณผู้ชมผู้ฟังได้รับฟังกันทันท่วงทีครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ